สวัสดีเช้าวันพุธค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูทิฟฟี่ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยเงินตราน่ารู้เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอ่าค่าของเงิน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ค่าของเงินนี่นะ หมายถึงอะไร อ่าค่าของเงินคืออะไร ค่าของเงินคือ เราจะสมมุติเงินขึ้นมา เพื่อให้มีค่า เอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนสิ่งของ หรือว่าจ่ายซื้อของนั่นเองค่ะ
อ่าอย่างเวลาที่เด็กๆไปสหกรณ์เพื่อไปซื้อขนมที่โรงเรียนเรานะคะ เด็กๆมีเงินเหรียญอยู่สองเหรียญค่ะ คือเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญสิบบาทเหรียญ ไปซื้อขนมในราคา ห้าบาท เด็กๆช่วยคุณครูคิดสิคะว่าเด็กๆสามารถใช้เหรียญอะไรจ่ายเงินที่สหกรณ์เราได้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆสามารถใช้เหรียญสิบจ่ายไปได้นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้เงินทอนกลับมา ห้าบาทค่ะ
เมื่อวานนะคะเด็กๆได้เรียนประเภทของเงินกับคุณครูป๊อปไปแล้วใช่ไหมคะ ประเภทของเงินมีทั้งหมดกี่ประเภทเอ่ย สองประเภทถูกต้องค่ะ คือ อะไรคะเด็กๆ ประเภทแรกคือเงินเหรียญค่ะ แล้วประเภทที่สองล่ะคะ
เงินธนบัตรถูกต้องค่ะ
อ่าเด็กๆได้เรียนประเภทของเงินกับคุณครูป๊อปไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูทิฟฟี่ก็เลยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทายค่าของเงินกันค่ะ ว่าในข้อใดนะคะต่อไปนี้ ข้อใดมีค่าเท่ากับ ห้าบาทค่ะ ข้อไหนเอ่ยเด็กๆทายสิคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ มีค่าเท่ากับ ห้า บาท เราไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อใดเหรียญในข้อใดนะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ บาทค่ะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมของคุณครูสนุกไหมคะ แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะคะ วันนี้คุณครูทิฟฟี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ